ได้ยินข่าวแว่วๆ
สบายดีสบายดีดังไฟถ่ายอยู่
ทางไฟฟ้า แม่นยังล่ะ
อ๋อนี่
ฮะ
ยังไปเบิ่งเอาอยู่เห็นครัว
อะไร
ไขประตูไปแล้วเห็นรถนะ
นั่นติโอ้
ยังไปส่องเบิ่งรถ
เดี๋ยว ไปสอบมึงก่อน มันแม่นยังเลยเนี่ย โอ้ โอ้ผลมานเลยได้ยินได้ เพิ่นโทรหา
เอาแขวแง่นะ
จนออกเนาะจนมีแขวเลยได้นี่
แขวเริ่มออกเลย
เริ่มออกเลย
ยังงามอยู่
เขาบ่เห็นเนาะเขาเห็นเฉย
มันไม่ก็คือการกับเฮาแหละมันมีบวกได้ยังใกล้ๆกันบริไกลกันนะ
มาหอดพันนวลแล้วทุกคน ไหน ได้ยินข่าวแว่วๆ
สบายดีสบายดีดังไฟถ่ายอยู่
ทางไฟฟ้า แม่นยังล่ะ
อ๋อนี่
ฮะ
ยังไปเบิ่งเอาอยู่เห็นครัว
อะไร
ไขประตูไปแล้วเห็นรถนะ
นั่นติโอ้
ยังไปส่องเบิ่งรถ
เดี๋ยว ไปสอบมึงก่อน แต่ว่าบอบอนยังบ่เห็นเข้ามานะบอบอน เซนอ โอ้ โอ้ โต มันแม่นยังเลยเนี่ย โอ้ โอ้ผลมานเลยได้ยินได้ เพิ่นโทรหา
เอาแขวแง่นะ
จนออกเนาะจนมีแขวเลยได้นี่
แขวเริ่มออกเลย
เริ่มออกเลย
ยังงามอยู่
อันนี้ยังไงอันถึงแห้วมันบ่
เนาะ เออ ถึงแห้ว ใส่แห้วป้าพูดเลยพระแนดขึ้นไปเอา
สบายเนาะ
ว้าย สบายสบายแล้วหากินอยู่พี่แล้ว
ใส่ปลาไว้
ข่อยยังว่าสบายข่อยยังได้เสียเงินซื้อแห้วอยู่ สำหรับตัวมา มาคั่วมันอย่างนี้นำกันนี่ละ
เอามันๆเถอะ
หน่อยร้ายกันอยู่ตรงนี้ละสับเห็นนี่ละ
ที่ว่า แห้วนี่แห้วแห้วเจ้าเห็นบ่
เออ
แต่ว่าพาแนดขึ้นไปยาม โอ้
ได้บ่แล้วบ่ได้เมื่อน้องบัวบ่
บ่ได้เมื่อ
บ่ได้เมื่อ
เดี๋ยวมาลิน
เอา
มันต้อง
คือว่าทุกคนขึ้นงานอยู่พานหนวดเพิ่นโทรหาว่า มาได้เพิ่นว่ามาคั่วว่ะจักคั่วยัง เฮาเลยบ่ฮู้เพิ่นว่ามานได้เพิ่นว่า
กำลังมาฮอดโลดได้นี่
เออ
ฮอดโลดโทรหากันโลด
เพิ่นก็
ฮะ
ได้ของ มันพาแนดพยายามแห้วเพิ่นใส่แห้วเข้าไว้สุดก่อนๆพุ่นแหละ มันมาน ตอนนี้พาแนดมาฮอดพอดี
ไปดิบ่แลมเข้มพื้น
<laughs> มื้อ
เข้มพื้น
นี้ บ่ได้อยู่แค่ได้อยู่ไหนมื้อนี้
แก้มเพื่อนแล้วเดี๋ยวนี้
เข้มพื้นมาบอลนะเข้มบ้านอยู่นี่
แห้งยับเขายับเข่าแล้ววันนี้เนาะ
ต่อไปสิอยู่แต่ในเคมห้องแค่มันมุ่งได้บ่เนี่ย
เอออยู่แต่เก็บห้องแค่มาแล้วแล้วแล้วบัดนี้
โอ้มานลีเนาะ
โอ้ยมันซ้ำว่า
จำเพื่อนแล้วแล้วเอา
มันถือหลายวันแล้วครับเขาเจ้าบ่แต่ว่า
เออ โอ้
อันผู้ไปหานี่ก็
หาบ่ถือจุด
หามีโลกไปเบิ้งเลยนะเหี่ยวอันล่างที่มันถือนะ
เออ
ไปหาตัวอื่นพุ่น
ไปหาตัวอื่น เอออันขึ้นไปจะคนน่ะขึ้นไปน่ะ
ขึ้นไปก็บ่ใกล้สองคน
เบาไก่สองคน
เราพอจากล้างเหี่ยวนะบอกไกล
เกือบ
โอ้นะเรา
ว่าเราไปหาเหี่ยวพอจากล้าง
ไม่ได้พอเหี่ยวพอนั้นไปเลย
บ่พอจากหลังเลย
บ่
แบบรอมั่วไปซื่อ
เออเลาะมั่วไปเลย
บ่ฮู้จุดใส่
จุดอันที่ว่าแน่นอนนะมีโลกไปเบิ้งคิดว่าเฮาย้ายแล้วเพิ่นเนาะนะ
เออ
ย้ายแล้วได้ชื่อแต่คุณไม่ได้ย้ายเด้อเขาบอก
โอ้ของผู้บอกก็บอกข้าแนวแล้วแต่พอดังของแก้วก็ยังว่า
เขาบอกมันจน
เออ
เขาจะมาเล่งไปตีละก่อนหมู่เลย
บอกผู้ด่านกงแก้ว เทวดานกงแก้วมันก็
ล่างก่อนนะวัน ล่างเอาเลือดออกไปก่อน
มันเด้อ
ล้างเว้ย
ล่างไปก่อน
เดี๋ยว
นี่นะ
เฮ็ดครัวซอยกันทุกคนเลย
นั่นน่ะนี่เลย มันถึงมันได้เธอนึงดิ พี่
ดังไฟเตรียมปีกแน่นอนเนาะ
โอ้
อันเขากินมาหอดเนี่ยพอครัวบ่ต้องถามหา
แต่ว่าที่จริงฮะจนเมื่อยขี้ข้านจิ้มแควแล้วได้ช่วงนี้ฮะ
ขอแต่ได้ยินชื่อ เออเป็นยัง
มีแต่กินซีนได้ใช่ปะ
<laughs> กินซีนอย่ามาลืมอันแปรงฟัน
ไปวะ ไปว่าไปต่อใกล้
เออ
ว่ามือว่าที่
คอยนี้
นี่แหละเป็น
ขึ้นวันเสาร์ลง
ตื่มฐานเดียวเฮา
ที่ประหยัดเนี้ย
เฮ็ดครัวนะเฮ็ดครัว
ประหยัด
ซอยกัน
มาสัมผัสนิดหน่อยนึง
จักหน่อย จะได้มีงานเข้ามาอีกกลับไปอีกได้เฮานี่นะเดี๋ยวเฮ็ดครัวสำเร็จสิ้น นี่ก่อนทุกคน ไปปีกไปยังกะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วก็ได้ ปาดก่อน พอมันติดกระดูกได้เป็นแขนเป็นขานะ ต้องสำเร็จออก เดี๋ยวบ่นี่เพิ่นหมางหัวเพิ่นว่า โอ้งาม
นี่เอามาอยู่ทางพี่นะ เอาสิอยู่ทางไกล แสง
แต่บ่รู้จ้ะ
บอกเขาบ่เห็นเนาะเขาเห็นเฉย
มัน
ไป
ก็คือการกับเฮาแหละมันมีบวกได้ยังใกล้ๆกันบ่ได้ไกลกันนะ มีบวกบักใหญ่บวกหนึ่งยามนั่นละควายแม่
ยำนี้หมู
ยามนี่ หมูแล้วยามนี่ควายบ่มี
มันเริ่มไปหาแม่มันแล้วมุดมันทำหมูพายแล้วนี่มันจะไปผู้เดียวไปผู้เดียวเลยนี่
ไอ้เติมเนาะ
เติบเลย
เริ่ม
นี่ขี้หวนนี่ขี้หวนนี่ ขี้ห้า
เหลือบ่ มีปลาบ่เบิด
ลูกเขาเอาจนจำกระโหลก
น้ำห้วยแถวซ้ายหน้าคือแบบ ไทย ต้มได้
หนังมันงามเลยทุกคน
หนาว
เผานี่เรื่องขักอยู่เป็นตาหยับได้
กันตุลุงคำวันมาเรียบ
มาแต่ใช้อีกนะ
ฮะ
มาแต่ใช้อีก
เท่าไหร่
ร้อยอันนี้มันร้อยทางหลังกันเลยนะ
ต้มทางหัวเลยเป็นไง
ตอนนี้ก็แน่ละซอย
กินได้เขามอง
เป็นตอนเรียบร้อยแล้วแต่ว่าส่วนปิ้งกับเบานิ้ว
ต้มได้กับผ้ายาก
ปิ้งอยู่พุ่นละเป็นปิ้งอยู่เตาเอา
หายากบ่
ผ้ามันสิเอามาผ่าตอนมันชุกแล้วมันเลยไปให้กระติกผ่าแล้วแล้วเขาไปต้มกันง่ายกว่า
ครัวแล้วละ ตัวนี้ส่วนที่ปิ้งที่กินได้ทุกคน
สุกแบบสำลาได้
ไก่ แบบสำลาปะ
แล้วก็สิไปเอาก้อยเอาไปก้อย
เอาไปก้อย ปิ้งก้อย
ปิ้ง
อย่ามาปิ้งแบบกินกับแจ่วโมแมน
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
เห็ดสองแบบ ส่วนหนึ่งก็ซอยแล้วก็จ้ำแจ่ว
แต่ว่าต้นนะครับอยู่ในซ้ำหมดแหละ เรียบร้อยแล้วตัวในซ้ำกันนะ
ว่ากันเด้อเอ้ยเขาลา
อันนี้ หนังมันได้นี่ ลองซีมเบิ่ง
ว่าเด้อเผาหมูเด้อ เออเนาะเฮ้ย
หนังมันหนา
มันเป็นฟาดค่อยมันอะไรวะ
บริคี
กลับมารอบนี้บะหมี่เป็นซอยเรียบร้อยเป็นตอนละ เนาะเดี๋ยวส่วนที่ จะมาเพิ่มอีกละ อันนี้ตัวสี กินกับแจ่วแม่นบ่
แมน
เตาอะไร
ตัวสีลาบด้วยค่ะ
ปิ้งซอยบ่ได้เลย
แต่ว่าในบนปิ้งเดียวกันนะแยกเอ้า
อ่า
อย่าว่าแบบปิ้งอีกรอบหนึ่ง
อ่า
อย่ามัน เดือนหน่อยวะ <laughs> ของหน่อยก็ต้องกินแบบประหยัดประหยัดจักหน่อยโดนๆได้กินเนาะ
เอาแบบพอดี
พอดีหอมปากหอมคอ
อืม นี่
เห็นแล้วอดบ่ได้มันต้องได้จับนำนะ เพิ่นซีมต้องได้ซีมนำ แซ่บ ของป่าแนวใดก็แซ่บ
แต่ถ้ากินมันมากินป่าน
นี่เมนูก้อยเฮาบ่าวเหนียวเพิ่นจัดการเรียบร้อย
เดี๋ยวแต่พักบ่ได้เก็บมาแต่สวน
อ่ะอย่ากินตัวนี้ก่อนแล้วจะไปกินผักกำลังนะ
เออ
โอ้ก้อยป่ะ
ก้อย มีก้อยมีปิ้งจำแจ่ว ก้อยหมูป่า แซ่บๆแล้วมันนี่ก็ได้ ส่วนตอนนั้นเพิ่นก็แค้นไว้อยู่เทิงนะ แค้นย่างไฟไว้ข้างหมูป่า ตัวนี้ปิ้งเพิ่มทุกคน อย่าบอกพอกินนะเพิ่นว่า นี่เลย ตัวนี้แล้วเลย พร้อมเสิร์ฟเที่ยวแต่จากถอกแจวทิมเรื่อยเนาะมันเป็นอะไรแจวนี่มันเข้มหมดเลยนะ
โอ้ยโย ใช้เอาไปได้
มาแล้ว
มาทุกคนกินข้าวอะไร
เขากำ
โอ้นั่นก็มีเนาะ
นี่แหละ
โอ้เพิ่นใส่ข้าวกำบ่หรือว่าซื้อเอาเนี่ย
ยอมเสีย
ซื้อ มาลงมือ ข้าวเหนียวดำ
เขายอมมาเลยเขาอะไรเนี่ย ดอกดินนะ
นั่น
ดอกดินดอกสีม่วงๆมันเห็นเขาเป็นสี แซ่บ เนาะ
อันนี้
กินบ่
ตัวนี้ปีกนะตัวนี้
ไม่รับบ่กิน เรากินแล้ว
ลืมไปลง
นั่นบ่ เมียจะบ่กิน เราเคยกินละ
เรากินข้าวแล้วไปเนี่ย
กินละ
ตอนเข้ามาเรากินข้าวแล้ว
บ่
ระดับ
ได้ยินบ่บอนว่ากินนี่ว่าเจ้ากินแล้วกินเนี่ยเจ้าบ่ยากว่ะเนี่ย
อืม
บ่บอนว่ากินนี่ ถามมึงด้วยเรามาได้ไหม
กินจริงโง่
ฮะ
เขากินจริงโง่
เออ
มาจิ้มหมูหมู
บ่บอนว่าเจ้าน่ะบ่ยากจะกินแล้ว
เรามา
เจ้าอิ่มล่ะฮะ
เรามาชิมเถอะ
แม่นมาซิม
จิ้มคือ
เออ ซิม
ลองครับลองครับเราก็ออกแล้ว
เอาเบิ้งมาแล้วจะกินจักครับ
เดี๋ยวมันหมดจะอ้อ จิ้มมั้ง
ที่มันเบิดบ่ นั่นก็มีเอ้า ลงมือทุกคน
สองปลาย สองคืบไปแล้วเนาะเปิดหัว
เออประมาณนี้
ผักนี่ก็อยู่ในสวนบ่อนี่ได้นี่ผัก
มาใช่นะ
ใครสนใจก็ทักถามได้นะเป็นปลูกผักหลาย สวนครัวและขายพร้อม
ไปจักเทือเลย ไปรู้อยู่บ่ เศร้าสิเศร้าปลูกแล้วบัด
ที่เศร้าแล้ว
เก็บง่วนนี่ว่าพอแล้วบัด
ปลูกบ่ทันหมดหรือว่าอะไร
ขายบ่ทัน
หรือว่าขายบ่ทัน
ไม่ขายไม่ได้กิน
เออ ขายบ่ออก
ไปขายเยอะแต่ว่า
หมูมีขาย
ครับคุณ
ได้กิน
เอาเนี่ย ตอนนี้ก็กินอิ่มเลยทุกคนแต่ว่าส่วนที่เหลือนะ
มาหลายทุกคน
พานหนวดเป็นเบรกให้มากินอยู่เพื่อนพอได้ปิ้งนะ
เป็นมา
อยู่ใน
เชื่อว่าทุกอย่างที่ว่าบอลว่าวนะ เสื้อได้บางอย่าง
ได้ตัวได้ให้คอยนะเขาจะเอาเมื่อเลยได้
เอ้ามันว่าเขาฟันซ้ำกันนะด้นี่เจ้ามักตัวนั้นเจ้า
เออ
คอยบ่ได้เลือกนะจับเอาเลยนะ
จับเอา เออได้ตัวนั้นจับเอา
เออ
เอาให้แล้วก็เอานะทุกคนเลย
นี่เพิ่งได้ตัวหนึ่งอันนี้หาฟันกันกิน
เออ
มันได้ดูจังสิใส่ตู้ไปกินต่าง
ทีไปทีมัน
เออเออ
หากดอก
ทีเฮากันแบบนี้แหละ
นั่น เอ้านี่เด้
หากรมีหารเคิงเลยนะหากร
เพิ่นแบ่งให้ล่ะ
พร้อมนะแห้งได้หลายนะเพิ่น
เป็นถุงเป็นถุง อยากได้ถุงได้ก็จับเอาโลดเนาะเพิ่นว่า เนาะเพิ่นใส่ถุงกันล่ะก็สิเอาในถุงนั่นแหละ
เอา นั่ง ยังตัวนี้เดียวไอ้ผู้อยู่ใกล้ซะ
นี่ เอา
มันจะบริหารถุงใส่
พอได้อยู่ได้กินทุกคนหมาน
มาหากินไกลดอกมัน
เออหากินบ่ไกลเด้อมื้อนี้อยู่ในเฮือนโลดบ่แม่นว่าแคมบ้านก็โตเฮือนโลดมื้อนี้
เออ
อ๋อมันมานทีมงานหมานก็พอได้กินนำ คันได้หน่อยก็บ่ฮอดได้หลายก็ฮอดนะเฮาก็ แต่ก็ขอให้มันมานคือเก่า
เออ
อันแห้วที่ใส่ปลาไว้กันเนาะรอบหน้าจังสิได้กินอีก
เอา สาธุ เอาแล้วแล้วว่าแล้วแล้วมาล่างเคียงพ่อโมเมนต์ที่เมื่อนะ
เอาโอเคโอเค เอาตอนนี้ก็ งานเฮามาทุกคน เดี๋ยวกลับไปขึ้นงานก่อนบัดนี้ พานหนวดก็จังได้ก็ขอมขอบใจหลายๆ <laughs> เพราะ
มานี่ขนาดจะว่ากันไหม
แม่นๆเอา
เออ
เดี๋ยวไปงานก่อนบัดนี้ขอมขอบใจหลายๆแซ่บหลายมื้อนี้
โอเคโอเค
<laughs> ไปเฮาก็ไปลุยงานต่อบัดนี้พูและงานเฮาอยู่โรงงานนะเพราะว่า เลิกงานมากับพอดีทีมงานโทรมาหาว่ามาแล้วก็เลยมาเลยทุกคนเพิ่นให้มาครัวซอยไปเดี๋ยวไปพอกันพุ่นละ คลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย